คือพวกเนี้ยมันสอดคล้องกับ Fundamental แล้วก็สอดคล้องกับเรียกว่า Trend ในแง่ของตัวระยะเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ กลยุทธ์แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับว่าเครื่องมือนั้นเนี่ย มันเข้ากับสไตล์เราไหมเข้ากับวิธีในการเทรดเรามากกว่านะครับถ้าจะใช้ในเรื่องของตัว
อืม ครับ
Indicator ครับผม
นะครับขอความรู้ระหว่างบรรทัดหน่อยนะครับ
ครับ
คุณลองใช้เส้นค่าเฉลี่ยมีเส้น10วันใช่ไหมคุณขออนุญาตกลับไปที่เส้นค่าเฉลี่ยคุณลองนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ใช้เส้น10วัน20วัน 50วันและเส้น200 การตั้งเส้นค่าเฉลี่ยคุณลองใช้แบบ
ครับ ใช่ครับ
SMA ด้วยนะ Simple
ครับ ถูกต้องครับ
Moving Average นะบางท่านก็ใช้
ใช่ครับ
EMA อย่างผมใช้ EMA นะคุณลองใช้
ครับ ครับ
SMA นะครับ
ครับ
คำถามคือว่าการตั้งเส้นค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็น EMA หรือ SMA
ครับ
ก็ตามหรือจะเป็นเส้น10วัน20นะ เส้น75แล้วก็เส้น200ก็ตามเราควรต้องเหมือนคนอื่นไหมการเหมือนคนเราควรเหมือนคนอื่นหรือว่า เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยของใครก็ของใครไม่เหมือนก็ได้ตกลงยังไงครับขอความรู้ระหว่างบรรทัดเบสิกตรงนี้ก่อนครับคุณลอง
คือมันเป็นเรื่องของเขาเรียกความสบายใจนะครับแล้วก็ความรู้สึกนะครับแต่ว่าเอาในแง่ของเขาเรียกสิ่งที่เราใช้เป็นสิ่งสำคัญว่าเรามีเรื่องของเรียกว่าการเทรดในเรื่องของรูปแบบหรือว่าการวิเคราะห์ในแง่ของตัวไอเดียเนี่ยอย่างไรอย่างผมเนี่ยจะให้น้ำหนักกับตัวของ Trend นะครับที่มีในเรื่องของการตี downtrend uptrend breakout แล้วก็ในรูปแบบของ Price Pattern นะครับรวมไปถึง confirm ด้วยตัวของ Volume นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของ Indicator อย่างตัวของ SMA หรือว่าเส้น Moving Average ที่ใช้เนี่ยผมให้น้ำหนักประมาณสัก50 40-50% นะครับเพราะว่าเรื่องของตัวเส้นที่ใช้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ จุดเหมือนกับ เป็นวิวนะครับวิวของตลาดว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้คิดอย่างไรตลาดในตอนนี้คิดกับหุ้นตัวนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักผมเลยเทไปกับเรื่องของตัว Trend เนี่ยมากกว่าครับผม
นะครับส่วนจะ EMA หรือ SMA แล้วแต่ใครใช้แล้วสบายใจนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะใกล้เคียงกัน ต่อมาครับทำไมคุณลองใช้เส้น มีเส้นไหนไหมมี10ใช่ไหมอีกทีครับคุณลองครับ
ครับ
ทำไมถึงใช้10 20 50และ200
10 <chuckles> ครับ ครับ คือพวกเนี้ยมันสอดคล้องกับ Fundamental แล้วก็สอดคล้องกับเรียกว่า Trend ในแง่ของตัวระยะเรื่องของการลงทุนอย่าง10วันเนี่ยก็คือ2สัปดาห์ในเรื่องของการเทรดนะครับว่าเฮ้ย Trend ในระยะกลางเนี่ยแข็งแรงไหม20วันก็คือ1เดือน50วันก็ประมาณ1ไตรมาส200วันก็1ปีเพราะฉะนั้นมันเลยครอบคลุมกับในเรื่องของตัว Fundamental ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านนักลงทุนที่ดูอยู่แล้วไม่ได้ใช้เส้น10แต่ใช้เช่น5 13 34 89เนี่ย
ครับ
ทำไงครับ
ก็เรียน คือใช้เพราะอะไรครับผมไม่รู้คือผมไม่ได้ใช้ครับผมเลยบอกไม่ได้ว่าเออผมไม่ได้ใช้อะก็ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเออทำยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้น เพราะอะไรถึงใช้เส้นนั้นต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมถึงใช้55ทำไมถึงใช้89อ่ะมันคือ
อืม
number ของ Fibonacci ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าไอ้ตัวของการให้
ครับ
guideline ตรงนี้เนี่ยเราซื้อที่เส้นเลยไหมเราขายที่เส้นเลยไหมอันนั้นน่าจะเป็นเรียกว่าไอเดียสำหรับคนที่ใช้ในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็น number ของ Fibonacci เพราะฉะนั้นผมว่า ต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ต้องรู้ว่าใช้เพราะอะไรครับผม
ครับนะครับไม่ผิดถ้าเราไม่เหมือนคนอื่นแต่เราต้องรู้ว่าที่เราใช้เส้นนั้นน่ะเพราะอะไรและที่สำคัญที่สุดใช้แล้วได้ผลหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ใช้แล้วเราโอเคกับมันไหมนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตรงนั้นนะครับ โอเค
บางท่านใช้50ก็โอเคบางท่านบอกเฮ้ย50ช้าไปนิดหนึ่งปรับเป็น 52บางท่านบอก89ไม่โอเคขอเป็น100อะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับ
อา อืม
character และขึ้นอยู่กับมุมมองอะครับแล้วก็ในภาพรวมหรือในหุ้นรายตัวเนี่ยมันก็มีเรื่องของเรียกว่า
ครับ
level แล้วก็ในเรื่องของแนวรับแถมยังมีอะไรครับเรื่องของ ความผันผวนระหว่างวัน อย่างถ้าผมดูในตัวของเส้น200วันเนี่ยจะเห็นว่าเออมันก็ไม่ได้แบบรับอยู่หรือว่าเป็นแนวรับที่มีนัยยะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นตัวกรองครับว่าเฮ้ยถ้าลงมาแล้วภายใน2-3วันแล้วดีดกลับอ้าวก็แสดงว่าใช้ได้สิถูกไหมนะครับหรือถ้าเบรกขึ้นไปแล้วเราก็กำหนดไว้ว่าถ้ายืนขึ้นไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ยืนไม่อยู่ย้อนกลับลงมาก็ต้องเป็นจุดคัดเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ กลยุทธ์แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับว่าเครื่องมือนั้นเนี่ย มันเข้ากับสไตล์เราไหมเข้ากับวิธีในการเทรดเรามากกว่านะครับถ้าจะใช้ในเรื่องของตัว
อืม ครับ
Indicator ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์ท่านเทพคำนวณ <chuckles> คุณลองคุณธีรศักดิ์นะ 10 20ใช่ไหม10
ครับ
20แล้วก็เท่าไหร่ฮะ50ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ 200
แล้วก็ 200 นะครับใช้แบบ
ใช่ครับ
SMA นะครับ Simple
ครับ ใช่ครับ
Moving Average นะครับ
ถูกต้องครับ
เอาละครับ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่ 10 ครับ Money Plus ออนไลน์ 010 เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นครับท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้ให้กลยุทธ์ ในการเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นครับ Money Plus ออนไลน์ 010 รอบสดในวันที่ 9 และวันที่ 16 สิงหาคมทุ่มหนึ่ง แล้วตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบครับ นะแล้วก็จำนวนจำกัดจริงๆเพราะเราอยากให้นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับคนที่สนใจตั้งใจแล้วเห็นว่านี่คือจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากที่สุดในการทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นกลยุทธ์ทั้ง การเล่นเก็งสั้นๆและการหาหุ้นยูเทิร์นเพื่อเอาไว้ลงทุนระยะกลางยาวด้วย นะเจาะลึกมากๆและเหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุดนะครับสนใจเชิญครับสำรองที่นั่งด่วนครับ ช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจเชิญได้เลย